สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือสุผู้สุคนมาพบกับแม่น้องแตงโม studio อีกแล้วคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กินอบเนาะ อบเป็ด
แม่ก็ตักอะไร
อันนี้ก็แจว
แม่ก็ตักอะไร
แล้วก็อันนี้ก็ ต้มมาม่าน้องแตงโมเนาะเจ้าก็เอาบวงนี่ตักกินลูกมาพ่อแม่พี่น้อง น้องว่าวินบ่กินบ่ มื้อนี้พอน้องแตงโมกินเนาะธุระเนาะเดี๋ยวเพิ่นกลับมาเพิ่นแล้วก็สิกิน จะข้าวกินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแม่ป่อนมา เผ็ดเนาะ หอมเนาะ เป็นอย่างไรไก่นะลูก นี่เอาบวงตัก ครับ
เอาเบ็ด
ต้มมาม่าให้กินกับเผ็ดมันเผ็ดนะ
ตัว
ไก่ไก่ก่อนไก่ไก่ก่อนลูก ไก่ไก่ก่อน แล้วแต่ไปไล่ไก่ก่อนลูก บ่ เชื่อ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 เจ๊อะไรไก่ให้แม่นะลูก ขอไปอะไรให้แม่นะลูก ไป แค่ขนมแตงโมกินบ่ จะไปอยากบ่กินบ่เขา นั่งลงนั่งลง โอ้
แม่พาไปบุญดิเด้อ โหเขาเปิดอยู่พู
อืม
บอกใช่เด้อเขาเปิดเด้อห้ามมีหมูร้ายแล้ว หมูเป็นพิษแล้ว มาแม่ มาแม่
อืม
เออ เออ พาไปเด้อ แม่เด้อ
กินเขากินเขาไหมคะ
ใช่ใช่เออกินเจ้า
อืม
ไปเด้อคือว่าเขาบ่ได้ลงแต่เฮิงมาลงอีกแล้ว
เอ้า เขาเล่นกุ้งไก่ว่านี่ เจ้าบ่เห็นนะ เล่นกุ้งไก่ว่านี่ ไอแม่บ่ได้ อุ้ย
งามงาม
อุ้ยวันนี้หนาว
เบิ่งในลมแห้งแห้ง
วันนี้แห้ง เอ้ย กินไว้อิ่มแล้ว
อืม
อุ้ย ยังทันอิ่มเลยเนาะ
อืม
เขาอิ่มแล้ว กินแล้วอิ่มแล้ว เอาเลยให้แม่กิน แค่ไหม
อย่าเฮ็ดมัน
มีดิจอก
อย่าไปไล่ไกลนะปิดประตูฮะ เร็ว
กินเลยได้ไหม เจ้ายังบ่อิ่มบ่เลยบอก ว่าแม่ พาไปเล่นหมดไปเด้อเด้อ ได้แม่เด้อ ได้แม่ เย้ เยอะเยอะ
อืมไปไล่ไกลก่อนลูก
มันยาก มันง่าย เอื้อยคอยจะมีอยู่ อีหมุดกับไป อุ้ยเว้นหน้าอยู่ทุกคนน่ะคอยเห็นอีหมุด คอยเห็นอีหมุดลิ้นวิ่งคนเดียวมัน แต่ จะเห็นบ่ จะเห็นบ่แม่ จะเคยคอยเคยบังแล้ว เออเออเออ
ไปไล่ไกลก่อนเดี๋ยว
เย้เย้เย้
ไปไล่ไกลก่อน
อืม อืม
อย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมัน
กินเลยเลยแม่ อิ่มแล้ว เอ๊ะ ที่ยังฉันอิ่มเลยแม่เอ้ย
อืม
อัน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 เป็นพ่อที่เขา ไปเบิดเลยเขา
นอนนอน
แม่ กินเร็วๆไว้แม่ เร็วแล้วค่ะ
อ้าวมาคุ้มคอยคอยกับข้าข้อตะว่า นั่งดีๆ
ข้าสิ
หน่อย
บ่เรียก บ่เรียกให้เราบนสั่งลิ้น เอาลิ้นมาใส่ดูเขาเขาปิดไว้เลย เขาสิลิ้นไว้ อุ้ย
เข้ามาขึ้น
ปิดอุ้ย
ถ้าตังมาขึ้น
เขาสั่งไปขึ้น โอ้ โอ้ยโอ้ย
มาโดนั่งก่อนเด้อเด้อ แต่ว่าจะให้กินดอกก็กินอิ่มก่อน
แม่เอ้ยนี่
แก้รถลูกแก้
มานี่มานี่มานี่แก้ให้มา
วิ่งไป บอกไป
นั่งดีๆนะแตงโมจะเห็นยังมัน จับกินข้าวเขายังบอกพาไป อืม
ว่าไปไปยา แม่กินเร็วๆได้อยากไปหลุมที่เดินอะไร กินเร็วๆไม่ เขาสิไปทาง
เขาจะปิดเนื้อกลิ่นไม่ขึ้น
เขารีบไปขึ้น
มันบ่เห็นมันในคลิปมันมันลอยไปถึงมือหยามบ่ อืม
มันลอยไป
อืม
อุ้ยหาโบยากนะ มัน
อืม
ไปไซเดอร์น้อยจะกาวไซเดอร์ใหญ่ มันหมุนเบิ้
อืม
ไซเดอร์ มันลิ้น กินไว้ กินได้ไว้เลยแม่ อิ่มแล้วเนี่ย สิปิดขีดได้ได้ไหม
ก็คือไปใช่
ไปลิมเชเดอร์
คอยสิพาจะไปลายจะคุ้มคอยก็สิบอกให้ คอยบ่พาไป
โอพาไปกยา
อืมไปโลดเจ้า บอกบ่พัง คอยบ่นั่งเฉยๆอยู่ ไปกินข้าวอิ่มแล้วคอยเข้าไป บ่แซ่บบ่เผ็ด เจ้าไปกินบ่ข้าวนะ อืมเฮ้ยพอว่า ปีฮะ
โดพาขอยไป
ขอกินข้าวอิ่มก่อนก็เข้าใจ กูไปไล่ไก่ก่อน ไป ซื้อซื้อ
โตพาไป
อืมข่อยบอกว่าข่อยกินข้าวพากินข้าวอิ่มข่อยพาไป
เจ้าอย่าลืมกระเป๋าจะด้วย
เราเห็นเราไปก็พอจ้ะ
โบพ่อเขาบริพาไป พ่อเขาบริพาไป
ตอนนี้ยังเห็นอยู่ว่ากระสัง
เอ้าเขาตั้งอยู่เฉยๆ เขาเปิดเมื่อคืนบุญ เห็นนะ เขาเปิดเมื่อคืนบุญ
นี่ข่อยไปตั้ง นั่งดีๆนั่งดีๆ
เล่นๆแม่
อืม อืมมันเป็นยัง มึงมึงมึง
เอ้า เป็นยังไง โอ้ยไปซะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตัดเลย
ตัดไปแล้ว
อืม อ้าว บริตัดนี่ว่า เนาะพ่อแม่พี่น้องโทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีมันอยากตัดไปแหละ โทรศัพท์ก็ใส่ก็บ่ค่อยดีเนาะเปิดจน ถ่ายคลิปจำได้เส้นหนึ่งก็อยากตัดไปแหละ
แม่เจ้าเจ้า
โทรศัพท์ก็
เจ้าก็ไปซื้อใหม่ที่สับเจ้า
ข้อยบ่มีเงินซื้อแล้วที่เขาคลิปมันยังบ่มีเงินเลย ถ่ายไปใส่มาก็ตัดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องโทรศัพท์ก็สภาพ
มันบ่ค่อยดีดอก
ยังบ่มี โทรศัพท์ยี่ห้อบ่ดีเนาะ
มันบ่ค่อย
ถ่ายไปถ่ายมาก็ตัดไปเสียเพราะว่ามันเต็มข้อมูลมันเต็ม
ข้อมูลมันเต็ม เลยตัดไป ได้แล้วแม่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วมันเนี่ย
อืม
ฮะกินน้ำ อิ่มแล้วมันเนี่ย เออ แม่
เสร็จที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้สาวขาวก็สิขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวขาวหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะนี่สาวขาวก็สิขอลาไปก่อนสบายดี
ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย